ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ครับ ยี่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 เจ๋ว
เทออกแล้วตอนเข้าไปเข้าไปอย่างสวย
อื ม นี่
ตอนออกมาออกมาเหมือนเหมือนโจรเลย
เสียตินเรียกตัวนะ แต่อยากทิ้งช็อตเด็ดไว้ให้น้องอีก โอ้ดีจริงๆเลย เสี่ยบอย รถไถเข้ามาไม่ได้ด้วย เดี๋ยวต้องรอแม็กซิจวดมาดึงนะพี่น้อง มันไม่ได้ติดเด้ มันไม่ได้ติดเด้
อะไรนะ
มันกระตุ้นนี่
ตุ๊ด
โอ้กระตุ้น
ติดแล้วติดติดแล้วนะ
กระตุ้นแบบไหนอ่ะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ ไปตลุอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แม็กมาดึงดีกว่า ไม่ยอมไม่ยอม
ครูเกือบร้อยแก้ครู
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แม็กมาดึง ไม่ขึ้นหรอก โอ้ โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วเอาไหมเอาไหม ยกไหมยกไหม โอ้ เฮ้ยยอมแพ้แล้ว เวียกระเดาดิน นี่แค่นี้เองครับ แต่รถไถไม่เข้าไปไม่ได้นะ ล้อหน้าด้วย
จมล้อหน้าแล้ว
ลากขึ้นไหม
ขึ้น
มาแล้วมั้ง มาแล้วมาแล้ว พอดีเลย
เฮ้ย เดินหน้าเข้ามาเลย เดินหน้ามาช่วยกูหน่อย
<laughs>
ฮะ กูจะกลับบ้านเขาเขาเรียกตัวกูไปนู่น
อ่า จะกลับบ้านนี่ทิ้งช็อตเด็ดไว้อีกเออ
เดี๋ยวแล้ว โอ้
ฮะ รถโซ่อยู่กับพี่แม็กโน
เอาเข้ามาได้เลย ฮะ ไม่โซ่
อยู่อยู่กับลัง นี่นี่หลังนี่ หลังนี่หลังนี่ โอ้เสี่ยบอย <laughs> ยังยังจ้าบอ่ะ ว่ารถ
ไอ้ฮิง
รถ
ไอ้ฮิงมันมาทำไอ้นี่ไว้ ไอ้
ทำร่องไว้
ไอ้ฮิงมันเร็วทำไม
<laughs>
ไอ้ไอ้ฮิงมันมาวางสนุกไว้ตั้งแต่เที่ยวเมื่อกี้แล้ว
นี่
เข้าไปจมไว้
โดนอาหิงวางวางสนุกขิถาจ้า โอ้โซ่นี่เบาด้วยนะ ลากแต่โซ่ก็หมดแรงแล้วเสี่ยบอย ขึ้นบ่หัวหน้า
ไปแสนจะมาขึ้นเลย
ตามติดชีวิต รถดั้ม <laughs> อ๋อนู่นรถไถมาช่วยแล้ว อ๋อพี่แม่แกจะเอารถไถดึง ไถดึงขึ้นรถ
เอาไทยด้วยว่ะ โอ้ไปการตอนจบไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยวเกี่ยวเอาพี่บอย
เจ้าไหน
นี่เกี่ยวเกี่ยวรูนี้เกี่ยวเกี่ยวรูนี้ งงงงงงง
ก็ด้วย
เสียบเลยเสียบมันมีรูอยู่นะรูที่ดิน
นั่นแหละมึงเอาลงมางั้นเลย โว้ยเอ้ยล่าง
นั่นแหละเอาวางงั้นแหละเอางั้นก็ได้เลย
มึงเอียง เอองั้นแหละมันไม่รู้หรอกใช่ไหม
ไม่รู้หรอก
เออ
ผมทำมาแล้ว
นั่นแหละ ชอบเป็นคนเอาตัวโง่อยู่เรื่องนี้แหละมึง เออเอานะ ยังไม่เข้าแล้วรอยมึงไปก่อน
<laughs>
เอา
ยังไม่ได้ดึงเลย <laughs> อย่าปลึด ยังไม่ได้ดึงเลย
ไอ้เจ้าบ้านอะไรกันเนี่ยมันใส่อะไรใส่ เราเอาโลกพันไว้กับนี่แหละ
โอ้ย หนาวว่ะ
ครับ เสียเที่ยวน้ำมันสองถัง
ครับ
โอ้โหแจ๋วแจ๋ว แรงล้วนๆ ทำไมเห็นเห็น
ว่าดันไงทันอยู่
ฮะ
ดันไงทัน แม็กดันก่อนไหม ไหนๆก็ขับรถไถแล้ว
เอาเอาไปนี่เลยว่ะ
ฮะ เสี่ยบอย พอดีเสี่ยตินเรียกตัวกลับคืนครับ ต้องกลับแล้วนี่ครับทิ้งช็อตเด็ดให้น้อง ไปถ่าย YouTube นะโอ้ขอบคุณเสี่ยบอยมากๆเลยวันนี้ ที่มาช่วยวิ่งนะ บ๊ายบาย <laughs> จมอ่ะ เลยเลยเลย <laughs>
ไปหาสาวไหมโอ้ย
เอา ไอ้โยย
บาท
โอ้ไปแล้วเสี่ยบอย เดินทางปลอดภัยนะ เกือบหายไปไหน
เกือบหาย
เกือบหาย
เกือบหล่นหาย
วายตายเร็ว <laughs>
โอเคนะโอเคนะ
นี่ครับมาดูสแม็กแม็กแม็กซิจวด แคบนะครับตรงนี้ เขาอยากต้องใช้รถไถดันตามตลอดเลย นี่ครับมาดูฝีมือแม็กซิจวด จะรอดหรือเปล่า เลยเลยเลย ไม่ได้ ไม่ได้นะพี่น้อง อย่างนี้ลำบากรถไถเลย เลยเลยเลย เออ นี่เดี๋ยวให้อาฮิงดันก่อนครับ พอดี ผมขออนุญาตถ่าย YouTube ก่อน ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะ เดี๋ยวจะให้อาฮิงดันก่อน ขาแรงนะขาแรง โอ้เมฆฝนก็จะมาแล้วนะพี่น้อง นี่เดี๋ยวเรามาดูครับ ฝีมือป๋าเอี่ยว เขาได้หรือเปล่านะ นี่ครับเดี๋ยวมาดูครับมาดูฝีมือ เพิ่งขับหกล้อได้สามวันนะ พี่เอี่ยวเนี่ย นี่ครับเป็นโชเฟอร์คนขับเจ้าปุ๊กลุก พอดีเสี่ยเต๋ามีธุระก็เลย ได้มาขับให้เสี่ยเต๋านะ เลยเลยเลย ฮะ
ទូទូទូខ្លាយទៅមើលខ្លាយរត់មកឯអោយចាក់នោះខ្លះខ្លាយរត់វាមកបែបបាក់ទីមួយចាល់គាត់ចា
อันนี้
និយាយ តាយតាទូអស់
จาน อันนี้ตาเริ่มเฮกตะปิตรา
แล้วแพ้ตัวนี้เลยไปจะเซฟ អស់ហើយ
อ๋อบาทบาท เลยเลย ว่าละเพี้ยมัน ยาวไปเลย ตรงๆไปก่อนอย่าเพิ่งหักอย่าเพิ่งหักเด้อตรงไปเลย หักเลยหักเลย ยกโลด อ่ะ ชิคแค่ไหนโอ้ให้ตายสิอีก เอามา สุดยอดให้ รอรอตรงตรงน้ำ เอาลงเลยหัวหน้า ไปเลิศไปเลิศ ไอ้แน่ <laughs> เอาลงนะ <laughs> บาท
ตายสิ
<laughs> ไปยับ
ตาย
เอายกไม้ยกไม้ นี่ครับคลิปนี้พามาดูครับนี่ ทีมงานนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆจ้อย